สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MuMinimal นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการดูดวงความรักให้กับชาวราศีเมษค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นั่นเองนะคะ แล้วเหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นการดูดวงแบบ general reading อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การดูดวงที่แม่นยำที่สุดคือการดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ จะดูกับโบก็ได้หรือกับหมอดูท่านอื่นก็ได้ มีความถูกต้องแม่นยำเหมือนกันทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้ต้องกล่าวขอบคุณนะคะ ทุกคอมเมนต์ ทุกการกดติดตามแล้วก็กดไลค์ในทุกคลิปนะคะ ในช่องนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ก็คอมเมนต์มาคุยกันบ่อยๆนะ โอเคสำหรับใครที่เข้ามาดูมาใหม่นะคะ คลิปของเรานะคะ จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนค่ะ คนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคนมีคู่ค่ะ ยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คนโสดชาวราศีเมษค่ะ เรามาดูกันซิว่า ความรัก สถานการณ์เหตุการณ์สำคัญของคุณก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้าง 3 คทา ในเรื่องของ การทำงานนะคะ คุณเริ่มน่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ บางคนอาจจะทำงานค้าขายอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้โยกย้ายสถานที่ขาย โยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือว่าเพิ่มการลงทุนในเรื่องของการค้าขายก็ได้เนาะนะ มันเหมือนเป็นแผนที่คุณวางไว้แล้วรู้สึกว่าน่าจะแบบมีความอยากจะเพิ่มความมั่นคงในเรื่องของการเงินเพิ่มมากขึ้นในเดือนที่ก่อนที่ผ่านมาคุณน่าจะแบบเพิ่งได้รับข่าวดีนะคะ ได้รับการปรับเงินเดือนขึ้นเงินเดือน ยอดขายใหม่ๆ เจอกลุ่มลูกค้ากลุ่มใหม่อะไรประมาณนี้เข้ามานะคะ มาดูกันค่ะว่าความรักในเดือนนี้คนโสดชาวราศีเมษ เป็นยังไงบ้าง The Lover โอเค อุ๊ย คนโสด ชาวราศีเมษคะในเดือนนี้ คุณน่าจะ เฮ้ย มีคนเข้ามาสนใจ มีคนเข้ามาชอบนะคะ มีคนเข้ามาเตะตานะคะ หรือคุณอาจจะไปเตะตาตึงใจใครก็ได้นะคะ แล้วดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาอ่ะ มันเหมือนกับต่างคนต่างชอบ ต่างคนต่างสนใจ เป็นอารมณ์เหมือนความแบบ energy ของความคลิกกันลงตัวกันนะคะ คือน่าจะมีคนเข้ามาชอบหรือว่าสนใจคุณเนี่ยแหละ เป็นคนใหม่ๆเลยนะ บอกเลยว่าเป็นคนใหม่ๆที่คุณไม่เคยรู้จักในชีวิตนะคะ บางคนอาจจะไปรู้จักกับชาวราศีมิถุนนะคะ หรืออาจจะเป็นคนธาตุน้ำก็ได้นะคะ มีนกรกฎพิจิกที่อายุน้อยกว่านั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคนนั้นนะคะ เขาจะเป็นใคร เขาคนนั้นเป็นใครคะ เขาคนนั้นน่าจะเป็นคนที่เคยผิดหวังในความรักนะ หรือเป็นคนที่คุณเคยคุยแล้ว ผิดหวังในความรักมา <laughs> นะคะ นะ เป็นคนที่คุณอาจจะเคยทะเลาะ <laughs> เหมือนนิยาย คุณอาจจะเคยทะเลาะ เคยแบบมีปากมีเสียงกัน เคยทำงานร่วมกันนะคะ หรือว่าเคยมีได้ไปทำกิจกรรมนะคะ ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย แต่เหมือนเอาจริงๆอ่ะ ก็ไม่ได้ลงรอยกันเท่าไหร่อ่ะ เหมือนแบบคุณไม่ชอบขี้หน้าเขาในช่วงแรกๆอ่ะ คุณน่าจะเจอกันด้วยแบบบางทีอาจจะอยู่ฝ่ายตรงข้ามอยู่เป็นคู่แข่งกันอะไรประมาณนี้เนาะ คุณเลยแบบไม่ค่อยชอบขี้หน้าเขา เขาเองอ่ะ เขามีการแบบเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตพอสมควรนะคะ การงานค่อนข้างมีความมั่นคง แต่ว่าเป็นคนที่มีภาระ ผิด ความรับผิดชอบในหน้าที่ค่อนข้างเยอะ มากพอสมควร นะ รู้สึกว่า เขาน่าจะมีเหตุการณ์ อุบัติเหตุบางอย่างอะที่ทำให้คุณและเขาต้องแบบ วนกลับมาช่วยเหลือ support หรือว่าทำงานร่วมกัน เขาน่าจะเหมือนอยู่ใน คือโบรู้สึกว่าแนวโน้มน่าจะแบบเป็นคนที่ทำงานอยู่ที่เดียวกัน ทำงานแบบต้องมีเป้าหมาย มีคู่เป็นแบบ มี target หรือว่ามีลักษณะการงานที่คล้ายๆกัน แล้วตั้งเป้าเหมือนกัน แล้วมันก็ต้องการแบบมีการแข่งขัน ทำยอดทำเป้าอะไรประมาณนี้ ซึ่งคุณก็ไม่ชอบขี้หน้ากันหรอก แต่อยู่ดีก็คือเหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะจะมีเรื่อง อุบัติเหตุ หรือว่าเรื่องที่ เหมือน มันค่อนข้างฉุกเฉินนะคะ แล้วคุณต้องเข้าไป support เขาไปช่วยเหลือเขาอะมันก็เลยเป็นคนเขาเรียกว่าคุณก็ได้ทำความรู้จักกับเขา แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เห็นในอีกแง่มุมหนึ่ง แล้วคุณก็ต่างคนต่างสนใจซึ่งกันและกันนะคะ ไพ่มันขึ้น The Hangman ด้วยนะ คือพอมองในมุมกลับมองกันหลายๆด้านอะไรเงี้ย อยู่ดีก็เขาก็ดูเป็นคนดีนะเธอก็ดูเป็นคนน่ารักนะ อะไรประมาณนี้ นะคะ แล้วก็แอบดูแอบสังเกตแอบส่องพฤติกรรมอีกฝ่ายมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตกหลุมรักกันเฉย Justice นะ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง แล้วก็รู้ว่าคุณโสดนะคะ แล้วก็ขยันทำงานอะไรประมาณนี้ เขามองข้อดีในตัวคุณนะ หรือว่าเขาเองอ่ะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งก็ได้ค่ะ ฐานะการเงินค่อนข้างดี ดีมากๆนะคะ เนาะ เราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ คนคนนี้ก็น่าสนใจนะ แต่ว่าเขาเคย เขาไม่ใช่เขาเคย เขาเป็นคู่แข่งแล้วนะ เราจะยังไงนะคะ ในเดือนนี้เขาจะ take action อะไร ในเดือนนี้นะคะ เขาจะพยายามหาเรื่องเข้าหาคุณนะ พยายามที่จะแบบ หาเรื่อง หาเวลา หาช่วงโอกาส คือคิดเลยค่ะ ที่จะเข้าใกล้คุณ บางคนอาจจะชวนทะเลาะอยู่บ่อยๆ อะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าสร้างแรงดึงดูดให้คุณสนใจเขานั่นเอง แล้วคุณจะทำยังไงกับเขาคะ คุณก็น่าจะแอบดูนะคะ แล้วก็สังเกต ถามว่าคุณรู้ทันไหม โบมองว่าคุณรู้ทันแหละนะ แต่ว่าก็ น่าดูน่าสนใจเหมือนกัน อารมณ์ประมาณนี้เหมือนเป็น puppy love นะคะ ในเดือนนี้อะถ้าสมมติว่าใครมีความรักเข้ามาในลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าแสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังมีแนวโน้มว่าไม่มีไพ่กองนี้ ก็อาจจะยังไม่ใช่ไพ่ของคุณนะคะ หรือ อาจจะเป็นในลักษณะของการมีมิตรภาพมีไมตรีจิตที่ดีนะคะ จากเพื่อนโกรธกันก็ดีกันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคนไม่ชอบขี้หน้ากันก็ได้มาทำงานคอนแทคเห็น ข้อดีของกันและกันเพิ่มมากขึ้นแล้วกันเนาะ โอเค มาดูไพ่ออราเคิลออกมาบอกอะไรกับคนโสดบ้าง บางสิ่งบางอย่างเนาะ มันก็อาจจะยัง มีความกังวล มีความสับสน มีความไม่แน่ใจนะคะ เนี่ย อะไรที่เป็นอดีตนะคะ ก็เก็บไว้นะ เก็บไว้ โยนมันทิ้งไปนะคะ อย่าเอาไปใส่ใจ แล้วเดินหน้าต่อไปนะคะ Freedom ค่ะ โบรู้สึกว่าคุณยัง ในเรื่องของความรักมันเป็นความอิสระในชีวิตที่คุณสามารถเลือกหรือว่าจัดสรรเองได้นะคะ ไม่โดยที่ไม่ได้มีใครต้องมากฎเกณฑ์หรือบังคับ มันขึ้นอยู่กับจิตใจตัวคุณนั่นแหละนะ ลัคนาราศีค่ะ หรือวันเกิดของคุณหรือเขานะคะ วันศุกร์ วันจันทร์ พฤษภ และ กรกฎ แล้วเราไปต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มาดูคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ชาวราศีเมษค่ะ เช็คพลังงานเหตุการณ์สำคัญหรือว่า สิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับคุณก่อนหน้านี้ The Hangman สี่ถ้วย Queen ถือดาบ พลังงานหรือเหตุการณ์สำคัญของคุณก่อนหน้านี้นะคะ บางคนบางคู่อาจจะมีในระยะที่มีพื้นที่ แอเรีย ให้แก่กันและกันน่ะ โดยที่อารมณ์เหมือนประมาณว่าถอยลงมาได้คิดได้ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างของการมีชีวิตคู่ หรือว่าการคบกัน หรือถ้ามันไม่ได้ต้องถอยออกมา แต่โบรู้สึกว่าคุณน่าจะมีช่วงหนึ่งที่ชะงักแล้วก็คิดในหัวว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้มัน work หรอ เราโอเคกับความสัมพันธ์นี้จริงๆใช่ไหม บางคนอาจจะเบื่อหน่ายในเรื่องของคำพูด คำจาหรือพฤติกรรมของอีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่ค่อยน่ารัก แล้วก็คุณน่าจะไม่ค่อยชอบและ enjoy เท่าไหร่นะคะ ทีนี้มาดูค่ะว่าความรักในเดือนนี้นะคะ ของคุณค่ะ คนคุยไม่ชัดเจนชาวราศีเมษ เป็นยังไงบ้างคะ 9เหรียญ 1คทา The Lover High Prince และ 2ดาบ ความรักในเดือนนี้ของคุณนะคะ เดี๋ยว2ดาบคืออะไร อ่ะ โบรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคนมีคู่เนาะ บางคนมั่นคงแต่งงาน ยังไม่ได้แต่งงานก็มีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่า ได้มีโอกาสที่จะมีงานมงคลนะคะ เข้ามานะคะ การทำบุญ การมีงานมั่นหมาย การแต่งงานก็ได้นะ The High Priestess เนาะ โบรู้สึกว่ามันมีโอกาสที่จะได้ปรับเปลี่ยน เขาเรียกว่ามีประสบการณ์ มีความรัก มีโมเมนต์ดีๆร่วมกันเพิ่มมากขึ้นในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบ work อะโบรู้สึกว่าหวาน สวีทหวานกันดี มีความคิดถึง บางคนบางคู่อาจจะยุ่งๆในเรื่องของการจัดการงาน ทำงานแต่งงานทำงานมงคลอะไรในเดือนนี้ก็ค่อนข้างจะขอแสดงความยินดีแล้วก็โอเคนะคะ แต่โบรู้สึกว่าโดยรวมทั้งคู่ค่อนข้างมีความผูกพันกันมากพอสมควร แต่นี้ไพ่สุดท้ายขึ้น2ดาบ มันก็ขยายโดย8ดาบ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีนะคะว่า8ดาบที่ว่านี้คืออะไรคะ โบขอพูดในแนว dark ๆเลยนะ มันก็ไม่ใช่ dark หรอก ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดี บางคนบางคู่นะคะ อาจจะได้แต่งงานนะคะ ใน โดยที่เหมือนมีข่าวดี2ข่าวดีละกันหนึ่ง บางคนบางคู่อาจจะมีบุตรมีเบบีตั้งครรภ์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจอะไรประมาณนี้เนาะ บางคนบางคู่อาจจะตั้งครรภ์โดยในสภาวะที่ไม่พร้อมก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ เขาเรียกว่าระมัดระวังแล้วก็ป้องกันดีๆเนาะ ถ้าคุณยังไม่พร้อม ซึ่งมันก็เลยกลายเป็น2ดาบ แล้วก็8ดาบนะคะ คุณลังเลแล้วก็ตัดสินใจ ถึงว่า The Lover คุณน่าจะมีความผูกพันหรือว่าพันธนาการอะไรบางสิ่งบางอย่างนั่นแหละ หรือบางคนบางคู่เนี่ย ถ้าไม่มีน้องไม่มีเบบีเนี่ยค่ะ ก็มีโอกาสที่บางคนบางคู่ คู่ของคุณน่ะ อาจจะมีโอกาสไปเริ่มงานใหม่ ทำงานใหม่ เปลี่ยนงานใหม่แบบฉับพลันกระทันหันนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วยังไงต่อ The Temperance King ถือดาบ นะคะ มันเหมือนกับว่าคุณต้องตัดสินใจด้วยกันทั้งคู่อะนะคะ ตัดสินใจว่าจะทำยังไงต่อ จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ยังไง จะเอายังไงต่อกับอนาคตของทั้งคู่ โดยที่มันเหมือนมันมีความวิตกกังวลน่ะกับเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องที่คุณแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันบางทีบางคนบางคู่อาจจะต้องย้ายที่ทำงานเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะมันอยู่ไกลขึ้นมันก็เลยเหมือนกับว่ามีเหตุการณ์ที่แบบฉุกละหุกอะค่ะคุณก็ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวคุณจะค่อยๆปรับตัวได้บางครั้งการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่ใหม่มันก็อาจจะต้องใช้เงินนะคะใช้ทุนทรัพย์บางสิ่งบางอย่างอะมันก็เลยคุณต้องแบบ รู้สึกแอบตกใจแล้วก็แบบมันก็เป็นเงินฉุกเฉินที่เราต้องใช้อะไรประมาณเนี้ยนะ บางคนนะเนาะที่แบบแต่งงานมีบัญชีร่วมกันอะไรอย่างงี้หรือบางคู่อาจจะยังเป็นแฟนกันก็อาจจะมีการต้องแบบเดินทางห่างไปทำงานต่างจังหวัดฉับพลันทำให้แผนที่วางไว้มันไม่เป็นไปตามแผนไม่เป็นไปตามเป้า นะคะมันอาจจะยังต้องรอระยะเวลานะคะซึ่งก็ต้องรอเขาทำงานเสร็จเคลียร์งานจบอะไรประมาณนี้นะ ในเดือนนี้ต้องระมัดระวังอะไรไหมคะ โอเคโบรู้สึกว่านอกจากในเรื่องของการงานที่คุณต้องคิดแล้วความก้าวหน้าในการงานอะไรต่างๆนะคะอย่างอื่นโบรู้สึกว่าก็ไม่มีอะไรต้องระมัดระวังเปิดขยาย 9ดาบกลับหัวด้วย อาจจะต้องระมัดระวังแค่เรื่องเงินนะคะ อันนี้บอกเลย เรื่องเงินที่ใช้ค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวกับการเดินทาง การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณนี้ มันอาจจะต้องมีการช่วยเหลือและ support กันในเรื่องของการเงินในเดือนนี้ สำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ แต่สำหรับใครที่เพิ่งคุยกันเพิ่งศึกษากันอะไรเงี้ย ถ้ายังไม่สะดวกที่จะช่วยเหลือในจำนวนเงินที่เยอะหรือน้อย หรือไม่สะดวกเลยก็พูดก็คุยกันตรงๆอะเนาะ เพราะสถานะเรามันยัง ไม่ชัดเจนขนาดนั้นอะนะคะ มาดูไพ่ออราเคิลค่ะ ออกมาบอกว่าอะไรบ้าง The Devils บางทีมันอาจจะมีในเรื่องของธุรกรรมการเงินหรือว่าเป็นคู่อย่างที่บอกค่ะ มันเรื่องของการเงินซะส่วนใหญ่ในเดือนเนี้ย ถ้าสมมติว่าคุณยังไม่มั่นใจยังไม่ใช่แบบแฟนหรือว่ารู้จักนิสัยใจคอจริงๆในเรื่องเงินก็คือต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ บางคนอาจจะไปคอนแทคกับชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู Destiny ค่ะโบรู้สึกมันเป็นโชคชะตาหรือว่าเป็นบางสิ่งบางอย่างที่จะเข้ามาพิสูจน์หรือว่าทดสอบในเรื่องของความรักความเข้าใจของทั้งคู่ด้วยก็ได้ มาดูออราเคิลเอ้ยไม่ใช่ค่ะลัคนาราศี หรือวันเกิดของคุณหรือเขาค่ะ เมษ อังคาร กรกฎ และ พฤษภค่ะเราไปต่อกันที่คนมีคู่ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะเรามาเช็คพลังงานเหตุการณ์สำคัญของคุณก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างคะ คนมีคู่ค่ะอาจจะมีเหตุการณ์ของคุณก่อนในนี้อาจจะ มีการต้องเอาเงินนะคะไปใช้จ่าย support ดูแลในเรื่องของ ญาติผู้ใหญ่นะคะคุณแม่คุณยายคุณป้าอะไรประมาณนี้นะคะคือเหมือนกับเงินที่คุณรอเก็บหอมรอมริบไว้อะไรเงี้ยก็ต้องเอาออกมาใช้จ่ายอะไรประมาณนี้หรือบางคนก็อาจจะได้รับโชคได้รับลาภจาก ญาติผู้ใหญ่ ที่คุณเคารพนับถือก็ได้นะคะเหมือนแบบเนี่ยได้เก็บได้เงินนะคะมีโอกาสที่ เขาเรียกว่าทางการเงินเข้ามาได้โชคได้ลาภลาภลอย นะคะได้ของมีค่าเป็นของขวัญอย่างนี้ก็ได้นะคะ เรามาดูความรักความสัมพันธ์ค่ะในเดือนนี้ของคนมีคู่ชาวราศีเมษ5คทา1เหรียญ คุณโบรู้สึกว่าคุณอาจจะมีความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องบางเรื่องนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้การตัดสินใจที่เด็ดขาดใช้การตัดสินใจที่ค่อนข้างแบบสตรองมากๆสามดาบคืออะไร บางคนนะคะในเรื่องของคนรักเนี่ย บางทีอาจจะมีเรื่องทิกกี้กันในเรื่องของการเงินก็ได้ในเรื่องของการทำงานก็ได้นะคะบางคนอาจจะแอบซุกก็ซ่อนเงินอะไรประมาณนี้นะคะเข้ามามันก็อาจจะต้องแบบเลยสาวๆนะคะก็เลยต้องแบบใช้ความคิดแล้วก็จะแบบควบคุม control นะคะบางคนอาจจะเอาเงินไปซุกไปซ่อนเอาเงินไปทำในสิ่งที่ไม่สมเหตุสมผลไม่โอเคอะไรเงี้ยแล้วก็มีการโกหกกันในเรื่องของการเงินนั่นเองในเดือนนี้นะ เนี่ยนะคะบางคนแบบเอาเงินนะคะไปเล่นเราพูดกันดักๆไปเล่นการพนันไปเล่นอะไรออนไลน์นะคะทำให้เกิด เสียขึ้นมาอะไรประมาณนี้แล้วยังไงต่อ ซึ่งคุณค่อนข้างที่จะแบบเหมือนมันเป็นปัญหาที่คุณกับเขาเคยคุยกันแล้วอะว่าจะไม่ทำว่าจะไม่ยุ่งแล้วก็มัน support ไม่ไหว support ไม่โอเคแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณยังไม่เลิกเปลี่ยนแปลงหรือว่าทำพฤติกรรมตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่ เขาเรียกว่าปัญหาเหล่านั้นนะอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของ เกี่ยวกับโลกออนไลน์ด้วยก็ได้นะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นอะ ต่อค่ะเป็นยังไงต่อ นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ การทำธุรกิจ การทำอะไร ที่เกี่ยวกับ worldwide นะคะ การลงทุน นะคะ บางคนอาจจะไปซื้อบิตคอยน์ซื้อหุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันก็เลยเกิดอุปสรรคหรือว่ามันยังไม่ได้กำไรยังไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยแบบกลัวเหมือนกับกลัวมีปัญหาก็เลยเหมือนไม่พูดความจริงกับคุณอะไรเงี้ย แต่เขาก็มองว่าสิ่งที่เขาทำอะมันเป็นการสร้างอนาคตสร้างช่องทางสร้างความมั่นคงในชีวิตอะไรเงี้ย แต่การตัดสินใจของเขามันอาจจะ ใจร้อนรีบร้อนไปหน่อย ในเดือนนี้นะคะ เขาจะเป็นยังไงบ้างกับคุณ The Death โบรู้สึกว่าเขาน่าจะได้รับบทเรียนมากขึ้นในครั้งนี้เนาะ กับการที่คุณไปรับรู้ปัญหาบางอย่างอะไรเงี้ย แล้วเขาก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้นมานะคะ ขึ้น The Death นะคะ เพื่อที่จะ ให้มัน ชีวิตมันสบายขึ้น ให้ชีวิตมันโอเคมากขึ้น แล้วก็จะทำให้คุณสบายใจมากขึ้นนะคะ The Empress ขึ้นพร้อม The Emperor เลยนะ เขาน่าจะแบบมีเซอร์ไพรส์บางสิ่งบางอย่างให้คุณเห็นแบบบางทีเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบหน้ามือเป็นหลังมือก็ได้นะคะ เช่นเลิกเล่นการพนันไปเลย อะไรประมาณนี้ แต่อย่าเพิ่งเลิกดูดวงกับโบนะคะสาวๆ <laughs> เกี่ยวไหม ในเดือนนี้ต้องระวังอะไรไหมคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ มีการ ให้เพื่อนฝูงยืมอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่า บางครั้งเราให้ยืมอะไรก็ต้องระมัดระวัง อย่าเอ็นดูเขา อย่าเอ็นด <laughs> เอ็นดูเขาแล้วเอ็นเราขาด อันนี้ก็ไม่เอานะ มันก็กลายว่าเดี๋ยวเป็นแบบปัญหาเป็นงูกินหางไว้เป็นทอดๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ โอเค น่าจะมีการพูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะ ว่าควรทำยังไง ควรแก้ไขปัญหายังไง ควรจะต้องไม่ทำอะไรอีกนะคะ ต้องไม่วนกลับไปเป็นเหมือนเดิม ต้องไม่ทำเหมือนเดิม ไม่วนลูปเหมือนเดิม ความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ คนมีคู่ โบรู้สึกว่าความสัมพันธ์แบบมันโอเค มันดีแหละนะ แต่บางทีมันก็มีเรื่องให้คุณเข้ามาปวดหัวบ้างนิดๆหน่อยๆ ให้คนต้องแก้อะไรประมาณเนี้ย นะคะ ก็โอเคไม่ร้ายแรงอะไรนะ ไม่ได้มีมือที่3หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่มันเป็นปัญหาที่แบบเกิดขึ้น บางคนอาจจะเกิดอุบัติเหตุช็อกนู่นนี่นั่นเงินช็อตเงินหายของหายอะไรประมาณนี้นะคะ เข้ามาก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องปัจจัย โดยรอบแล้วกันนะคะ คนโสด เอ้ยไม่ใช่ คน มีคู่นะคะ ชาวราศีเมษ ต่อกันที่ออราเคิลจ้า คิวปิด มันมีการปรับความเข้าใจนะ Soulmate ทำไมไพ่ใบนี้ไม่ออกคนโสด โอเค ก็เป็นการพิสูจน์รักแท้ เป็นการพิสูจน์รักแท้ เป็นการพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างในเรื่องของความรักนะคะ ว่า ในสถานการณ์ที่ยากลำบากด้วยกันจะมีใครยืนอยู่ข้างคุณไหม คนคนนั้นน่าจะเป็นคนที่สำคัญที่สุด เอ้ย ไม่ใช่ น่าจะเป็นคนสำคัญคนนึง แล้วเขาก็มีความจริงใจกับคุณคนนึงที่ยอมอยู่ด้วยกับคุณไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์หรือว่ามีปัญหาหนักหรือเบาแค่ไหน นะคะ ก็ลองคิดดู ลัคนาราศีหรือวันเกิดของคุณหรือเขาค่ะ เมษ มังกร วันเสาร์ และสิงห์ค่ะ โอเค ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้จนจบนะ ก็อย่าลืมค่ะ ใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็ กดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ พูดคุยกันบ้างว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้โบไปแล้ว เราเจอกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย